ถือ
มันนิ่งกว่ารถไอ้เก๋งทั่วไปมันหนัก โครงสร้างมันหนักช่วงล่างมันดีมาก เก๋งทุกวันนี้มันเข้าโค้งเร็วนี่หนักเข้าโค้งนิ่ง
ครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยามารีวิวรถ ชื่อรถอะไรนะ
เครื่องโตโยต้าเจเป็นรถ
เป็นเครื่องโตโยต้า เครื่องโตโยต้า ยี่ห้ออะไร
เจ 6สูบ
ยี่ห้อ
เครื่องก็เครื่องเขาเปลี่ยนแล้วแต่ว่าตัวถังยังเป็นโอเปิ้ล ตัวถังยังเป็นรถยุโรปอยู่
ก็ปีไหนนะครับ ก็มีเล่มนะครับวันจดทะเบียนก็25 กุมภา 36นะครับ ทะเบียนนะครับ ก็เพิ่งต่อภาษีมานะครับก็หมดกุมภา 66นะครับ
6
<laughs> สภาพเป็นเครื่องรถยนต์เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ลุงยาก็รีวิวไม่ถูกนะ <laughs> เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็แอร์พร้อมนะครับเครื่องยนต์ ยังไม่ได้ผ่านการ ซ่อมหนักเลยนะครับเจ้าของใช้เองนะครับก็เป็นช่างนะครับเจ้าของ
รถบ้าน รถบ้าน
มีเล่มถูกต้องเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเล่ม นี่นะครับเป็นเล่ม ก็เครื่องคันนี้ก็พร้อมโอนเลยนะครับอยู่ที่ 30,000นะครับ 30,000 <laughs> เจ้าของอยู่ด้านโน้นนะครับ <laughs> เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0988495318 นะครับ
ตัวถังโอเปิ้ล
ก็ตัวถังเป็นโอเปิลนะครับแล้วทีนี้เจ้าของเดิมก็ยกเครื่องใหม่โตโยต้านะครับ ยกเครื่องโตโยต้ามาเลยนะครับทีนี้ว่าเครื่องใหม่แต่รถเป็นของโอเปิลนะครับ
ตัวโอเปิ้ล
สภาพใช้งานวิ่งไกลได้นะครับวิ่งไกลได้ เชื้อเพลิงน้ำมันนะครับน้ำมัน
เบนซิน
เบนซินนะครับน้ำมันเบนซินก็ เจ้าของขายอยู่ 30,000นะครับลุงยามารีวิวให้นะครับ โทรติดต่อเข้ามานะครับ 0988495318 นะครับโทรทักเข้ามาหาลุงยาเนาะ เครื่องยนต์ไหน นี่นะครับเครื่อง
ถ่ายก็ดู
ยนต์โตโยต้า 2005 นะครับ 2005 ประหยัดน้ำมันนะครับ
เครื่อง J
เป็นเครื่อง J นะครับโตโยต้า
6 สูบ เครื่อง J 6สูบ
J 6 สูบนะครับ ก็ แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่เอี่ยม สภาพเครื่องยนต์นะครับ
ยางก็เพิ่งเปลี่ยนยังไม่ถึงนั่นเลย
เดี๋ยวลง ดูยางนะครับดูยาง
ยางก็เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่ทั้งสี่เส้น
ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ
ยังไม่ถึงปีเลยยาง
ยาง
เปลี่ยนใหม่ สี่เส้น
เปลี่ยนใหม่4 เส้นเลยนะครับ
ดูล้อหลังก็ได้เห็นชัด
นู่นล้อหลังไปดูนะครับล้อหลัง
เห็นชัด พวงมาลัยมาก็ดูหน่อยก็ได้
<laughs> ด้านท้ายใส่ของนะครับสำหรับนักเดินทางนะครับนี่นะครับใส่ของ รถเดิมๆนะครับรถเดิมๆแต่ว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์
ดูยางได้เลย หลังยางไม่เลย
ช่างของปิดหน่อยเดี๋ยวให้ เจ้าของติดเครื่องยนต์นะครับดูนะครับดูนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องยนต์ให้ชมอีกรอบนึงนะครับ เครื่องยนต์วิ่งนิ่มมากเลยนะครับนี่นะครับ
เครื่องเงียบ
นี่ครับเครื่องเดินเบานะครับ เครื่อง J นะครับของ Toyota 2005 นะครับ
สูบ
6 สูบ นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆเลยนะครับแบตเตอรี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับ
เครื่องต่อตะเกียงเลยจะไป รู้เลยนะเรา
ติดต่อกันเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 0988495318 นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับโอนเสร็จใช้งานได้เลยนะครับ30,000นะครับติดต่อเข้ามานะครับ นะครับเป็นเครื่อง เป็นรถเดิมๆเจ้าของใช้เองนะครับนี่นะครับ ก็ นี่นะครับนี่นะครับเข้ามาชมนะครับ แอร์เย็นเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นะครับเกียร์ออโต้นะครับ เบรกนะครับเบรก แอร์เย็นมากนะครับแอร์เย็นมาก เบาะยังใช้ได้อยู่ครับสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ
ภาพเดิมๆเลย
สภาพเดิมๆยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ นี่นะครับลุงยาจะนั่ง นะครับก็ พร้อมโอนเลยนะครับเล่มพร้อมโอนให้เลยนะครับที่ขนส่งนะครับ ราคา 30,000 นะครับ 30,000 ลดได้นิดหน่อยนะครับลดได้นิดหน่อย ก็ติดต่อที่ 0988495318 นะครับตัวถังโอเปิลนะครับแต่เปลี่ยนเครื่องมาเปลี่ยนเครื่องโตโยต้ามานะครับ แรง <laughs> น้ำมันเบนซินนะครับก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ติดต่อทักลุงยาเข้ามานะครับ 0988495318 นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับไปแล้ว นี่นะครับ